ผมได้ทิ้งนี้ไว้นะผมกลางแดดอันนี้นะเอา เอาละ สเก็ตมากันดูนะครับผม มันร้อนมากๆเลย มันโคตรร้อนเลยแหละ โตจะไปล้างน้ำก่อนนะ เนี่ยสภาพมัน สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะล้างน้ำก่อน นี่ก็ล้างน้ำเสร็จแล้วนะผมตอนนี้มัน ร้อนจริงอะ อะไรนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้ไหนดี เออ งั้นทุกงั้นท่านผู้ชมไม่ต้องดูก็ได้เนาะเนาะ แต่ท่านผู้ชมก็ต้องดูแหละ รอแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ได้ละฮะได้ละได้ได้ละไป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 กัน เราผมจะตั้งท่านผู้ชมไว้ตรงไหน ตรงนี้แล้วกันเนาะผม เห็นหน้าผมไหม ไอ้ หมด เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะผม บ๊ายบาย